ครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ DARKZESTERz Channel นะครับ กลับมาอีกแล้วนะครับกับ Night Crows แล้วก็วันนี้ เราจะมาทำ quest หลัก สามสิบเอ็ดขีดห้า นะครับ ซึ่งเป็น quest บอสนั่นเองนะครับ ถ้าเราผ่านเราจะได้ อี เอ็กซ์ พี สี่เปอร์เซ็นต์ เงินแสนห้าแล้วก็ที่ผมอยากจะได้จริงๆก็คือพาไพรัสสิบอันนะครับ จะเอาไปขึ้นของฟ้า มาดูกันว่าเดี๋ยววันนี้เราจะผ่านได้หรือเปล่า เราจะผ่านยังไงไป โอเคเข้ามาแล้วนะครับ เออทุกคนลืมบอกนะครับผม status ในการผ่าน quest นี้นะครับ เอ่อเดี๋ยวผมจะเปิด full buff เลยแล้วกัน status ในการผ่าน quest นี้ก็ประมาณสองหนึ่งห้าก็ผ่านแล้วนะครับ ก็คือ status เท่ากับ สามสิบขีดห้าเลยนะครับ เราก็สามารถผ่านได้แต่ว่ามันก็จะช้าหน่อย อืม status เท่าเดิม เท่ากันกับ สามสิบขีดห้านะครับ ไม่จำเป็นต้องอัพอะไรเยอะแยะมากมาย แต่ก็อย่างว่านะครับ มันก็จะตีช้านิดนึงฉะนั้นก็ พกเลือดมากันเยอะๆ <laughs> โอเค เข้าไปเลยทุกคน step เดิม เข้ามาตีกับลูกน้องมัน ทั้งปีอ่ะ ไม่รู้จะเยอะไปไหนแบบเข้าไปแล้วเจอบอสเลยก็ไม่ได้ ต้องมาคอยตีลูกน้องมันเนี่ย เราจะเอาฝั่งนี้ก่อนละกัน กระดึบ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  มาเถอะ อันนะ status ตอนนี้ก็ตีโดนนะทุกคน นี่ไงนี่ไง นี่ โดนบ้างไม่โดนบ้างนะครับ อันนี้คือ full buff แล้วนะทุกคนสองหนึ่งแปด ส่วนแม่น พี วี อี ผมจะยังไม่เปิดแล้วกันนะครับ มันเปลือง buff เอาไว้เปิดตอนเข้าไปตีบอสแล้วกันนะครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็เหลือ ลูกกระจอกตัวสุดท้ายแล้วนะครับ ตัวที่หก ดูกันว่าเราจะเจออะไรต่อไป จริงๆผมก็เข้ามาดูแล้วแหละ มันจะมีลูกน้องอีกรอบหนึ่งนะครับ อืม มันจะมีลูกน้องอีกรอบหนึ่ง เพราะฉะนั้น ในรอบต่อไปผมจะขอเปิดบัฟแล้วกันนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปมากกว่านี้ ว่าตอนนี้เราก็ตีมานานมากๆนะครับ อืม โอเค อย่างนั้น ขออนุญาตจัดการไอ้ตัวนี้ก่อน โอเค ตอนนี้เราก็จัดการ ลูกน้อง stage ที่หนึ่งหมดแล้ว เราต้องไปเจอ stage ที่สองอีก กี่ตัวไม่รู้สิบตัวนะครับเมื่อกี้หกตัว ตอนนี้ต้องมาตีอีกสิบตัว ประมาณสิบหกตัวนะครับ ลูกน้อง เดี๋ยวผมจะเหมือนเดิมครับล่อมันทีละตัว โอ้โห คำว่ากอบลินยังเยอะเลยอ่ะ ก็เยอะไปบางทีอ่ะงั้นผมขออนุญาตเปิด buff เลยทุกคน นี่เนี่ย status ผมก็ ประมาณนี้ full buff แบบทุก buff ในตัวแล้ว เฮ้ยจริงๆเหลืออีก buff หนึ่งนะ ก็คือขวดนี้นะครับเพิ่มความเร็ว skill ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเดี๋ยวเอาเราเอาไว้ใช้กับบอสดีกว่าเพราะว่า ดูทรงแล้วผมว่าบอสตัวนี้น่าจะโหดเอาเรื่อง
Two thousand years later.
ตอนนี้ก็เหลือลูกน้องแค่ตัวเดียวแล้วทุกคนตีมาโคตรนานนะครับ ตีไปน่าจะเกือบ ยี่สิบนาทีได้นะครับตอนนี้เหลือลูกกระจอกแค่ตัวสุดท้ายแล้ว ถ้าเราผ่านตรงนี้ไม่ได้เราก็จะไปเจอบอสนะครับอืมถามว่ารู้ได้ไงผมเคยเข้ามาดูแล้วรอบนึง <laughs> นั่นแหละโอเคงั้นเรารีบจัดการลูกกระจอกแล้วก็ ไปตีบอสเลยนะครับ ไป โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็จัดการลูกกระจอกเรียบร้อยแล้วตอนนี้เราจะเข้าไปตีบอส แต่ผมขอ spoil นิดนึงว่ามัน การที่เราจะลากบอสใน quest เนี่ยมันยากมากนะเพราะว่า ด้วยความที่บอสมันจะเกิดตรงนี้นะครับตรงที่เมาส์ผมชี้เนี่ย แล้ว หินแถวเนี้ยแม่งไม่มีเลยเว้ยหินนี้มันก็เล็กเกินไม่ได้ หินนี้ก็ เล็กเกินไม่ได้นะครับ เนี่ยมันไม่มีหินให้เราเหลี่ยมเลย ตรงเนี้ยเหมือนจะได้ครับแต่ว่า บอสรีนะบอสวิ่งมาไม่ถึงครับเพราะว่ามันไกลเกิน ตรงนี้ก็เหมือนกันคือถ้าลากบอสมาถึงตรงนี้ได้สบายเลย ผมบอกเลยว่าชิวๆแต่ประเด็นคือบอสมันวิ่งถึงแค่ตรงเนี้ยตรงถนนเนี่ยบอสมันก็รีแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปหาที่ใหม่ที่ผมเล็งไว้ตอนนี้มีหลังคา ไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่าที่แบบเป็นภาพในหัวผมนะคือหลังคาแล้วก็ ถ้าหลังคาไม่ได้จริงๆเราก็คงจะต้องได้มาวิ่งวนตรงนี้เอานะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราเข้าไปเลยแล้วกันนะครับขออนุญาตกด full buff ไป อุ๊ยพลาดเผลอไปตีมัน ผมจะขึ้นหลังคาก่อนเดี๋ยวนะวิ่ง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 ล่อมันวิ่งล่อมัน เอาไอสัตว์เอ้ยเลย โอ้ย กูท้อว่ะ กูท้อว่ะ ไอ้เหี้ยเลยเฉยเลย เออนี่ ตีได้ปะ เดี๋ยวเราล่อมันมาตรงนี้เฮ้ยเหมือนจะได้นะเนี่ย หลังคาปะ อันนะอันนะอันนะ เดี๋ยวเราลองตีไปก่อนนะเพื่อนๆนะ ผมผมรู้สึกว่าหลังคาแม่งมีทรงว่ะสมมติเราเดินมาตรงนี้มันจะตามเราปะ อันนะไอ้เหี้ยมันตามเราด้วย <laughs> เฮ้ยกูเจอเฉยเลยว่ะ อันนี้เป็น อือหือ เหลี่ยมนี้ผมก็ไม่คิดว่ามันจะได้นะเนี่ย เชี่ยป้องกันกูเกือบร้อยสองร้อยยี่แม่งตีกูอย่างเจ็บเลย สรุปก็คือหลังคานี้นะเพื่อนๆนะ ก็ไหวชิวอะครับอืมอุ้ยแต่บอสตีเจ็บสัตว์ อุ้ยตีตีโคตรแรง ไอ้บอสนี่ตีแรงจัด หืม แต่เราตีมันไม่ค่อยโดนนะ แต่ก็ถือว่าโดนเยอะอยู่นะ ไม่เหมือนไอ้บอสตัวที่แล้วคือตีแทบไม่โดน แต่แค่บอสตัวนี้แม่งตีโหดสัตว์อะ บอสตัวนี้มันตีเราแรงมาก เพราะฉะนั้นเราต้องวิ่งรีเลือดเรื่อยๆ อาชีพอื่นๆก็น่าจะทำได้นะน่าจะทำได้ทุกอาชีพนะครับผมคิดว่านะ แต่ว่าต้องยืนริมๆหน่อยนะอย่างพวกแอดหรือว่าดาบคู่อะไรเงี้ยต้องยืนริมๆหน่อย ผมเล่นหอกผมก็จะยืน safe safe หน่อยเนี่ยถ้าเล่นแอดก็ต้องมายืนริมๆเนี่ยผมว่านะ มันก็เสี่ยงที่จะตกหลังคาอยู่เหมือนกัน <coughs> อย่างน้อยก็มีลุ้นมีลุ้น นี่แน่นี่แน่นี่แน่โอ้โหไม่โดน โอเคครับตอนนี้เลือดบอสก็เหลือสามหลอด แล้วนะครับซึ่งผมคิดว่าเราน่าจะผ่านแหละเราเราใช้เลือดไปยังไม่ถึงห้าร้อยขวดเลยนะ <laughs> แต่ว่าบอสมันตีแรงมากอืมบอสมันตีแรงมากแต่เหมือนเด้งเลือดแล้วก็เยอะเหมือนกัน เพราะว่าผมอัพเด้งเลือดมาเยอะมาก อุ๊ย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 บอสติดบอสติด พยายามชิดกำแพงนะเพื่อน ยิ่งเราชิดกำแพงเท่าไหร่เรายิ่งรีเลือดได้เยอะ เนี่ยยิ่งเราชิดกำแพงเท่าไหร่เรายิ่งรีเลือดได้เยอะ แต่อย่าให้ตกหลังคานะ ตกลงไปนี่ซวยนะ พยายามชิดกำแพงครับ นี่แน่นี่แน่เจ็บ อุ้ยตก
แกไม่รอดแน่
เรียบร้อยกู <laughs> ชิบหายแล้วทุกคน กูตก ไอ้เหี้ย เอาแล้วมึงงานหยาบ งานช้าง งานสุรินทร์ เฮ้ยขึ้นได้แล้ว เฮ้ยกูตกอีกแล้ว ไอสัตว์เอาแล้วมึงเกิดเหตุไม่คาดฝัน เกิดเหตุไม่คาดฝัน การที่เราตกนะครับเราจะต้อง ตั้งสติ แล้วก็เล็งดีๆ อันนะ แล้วเราก็ลงมาที่เดิม <laughs> เกือบแล้วทุกคน ถ้าตกนะครับเรา ก็ต้องวิ่งใหม่นะ ดีนะกูขึ้นได้ไอสัตว์ไม่งั้นกูงอมเลยเนี่ย ตีมาตั้งนานต้องเริ่มใหม่เนี่ย โอ้ย เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน เราตกนะดูนะ เฮียดีนะเรายังรอดมาได้ โอเคโอเคทุกคน ตอนนี้เลือดเรากับเลือดบอสน่าจะพอๆกัน อืออือ ใกล้แล้ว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 
นั่น
นี่แน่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  อือหือไม่โดนเลย จะตายแล้วอะ ถ้าโดนมาตีอีกสามทีเมื่อกี้คือเดี้ยงเลยนะเนี่ย โดนตีอีกสามทีเดี้ยงเลยอะ อุ้ย อีกแล้วมันบั๊กอีกแล้ว เอาแล้วกูเอาแล้วเลือดบอสเหลือแค่นี้อย่าบอกนะกูไม่ผ่าน กูงอมนะ เลือดบอสเหลือแค่นี้กูไม่ผ่านอ่ะ วิ่งวิ่ง เดี๋ยวเราต้องวิ่งมาไกลๆกัน <coughs> จริงๆเราวิ่งวนก็ได้นะ อืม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  จริงๆเราวิ่งวนเอาก็ได้นะเพื่อนๆแต่คือผมไม่เสี่ยงดีกว่า เราเอาชัวร์ดีกว่า ไม่ค่อยอยากจะทำอะไรเสี่ยงๆเท่าไหร่ เอ้า โอ้ ไอ้ที่มันบินไปไหนวะมันหันไปทางไหนเนี่ย โอ้ กูจะตายแล้วไอ้เหี้ย เอางี้ผมถือโอกาสนี้สาธิตวิธีการลาก เอ่อ รอบรั้ว อ้อมรั้วอ้อมหินก็ได้โอเคไหนๆก็ลงมาแล้วไอ้เหี้ย หืมหืม นี่ไง พอมันตีเราปั๊บเราก็วิ่งรอบนะเพื่อน โอ้โหแม่งวิ่งผ่ามาเลยมันวิ่งทะลุกลางหินมาเลย <laughs> ไอสัตว์เสียชื่อกูหมด แม่งเอ้ย เสียชื่อสำนักกูเลย What? What the fuck? เอ้ามันทำไมกูตอนกูบินมันชอบเลี้ยวไปเองวะอะไรของแม่งวะหึหึไม่ไหวแล้วนะ ทำไมมึงชอบบินเลี้ยวไปเองหึ ไอสัตว์กูจะไปอีกทางนึงแม่งบินไปอีกทางนึงไม่ไหวละไม่ไหวละหืมหืมทีเดียว ทีเดียวทีเดียว จึกจึกเออจบแค่นั้นแหละไม่ต้องขึ้นแล้วหลังคาน่ะไอเวน ผ่านแล้วนะเพื่อนๆ <laughs> ลุ้นระทึกชิบหายเลย กว่าจะผ่านได้ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ คลิปนี้เราก็มาทำ quest หลัก สามสิบเอ็ดขีดห้า ผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งคลิปนี้เราใช้เวลาในการ เคลียร์ quest นี้ สี่สิบห้า นาทีนะครับ ซึ่งไวมากนะครับ ปกติเราจะตีประมาณชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงบวกๆเลย ด้วยความที่บอสตัวนี้มัน มัน status เท่ากันกับไอตัว สามสิบขีดห้านะครับ ก็คือเราเราใช้แม่นแค่สองร้อยสิบห้าเราก็ผ่านได้แล้วเนาะ แต่ว่าบอสมันตีแรงมาก อันนี้ทุกคนต้องระวังนะครับ เราใช้เลือดในการตีบอสไปแค่ หนึ่งพัน ขวด ก็ถือว่าโอเคนะ เราผ่านมาได้แล้ว สำหรับคลิปนี้นะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ หรือว่าเวลาผมขึ้นไลฟ์ขึ้น stream เนี้ย เข้ามาส่งซิกให้กำลังใจกันได้นะครับ ผมก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ <coughs> สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูมากครับผม ไปแล้วครับ บ๊ายบาย